สวัสดีครับสำหรับการ สอนสร้างแมพ Warcraft นะครับใน EP ที่ 3 นะครับ EP นี้ก็ จะมาทำเกี่ยวกับ การตั้งค่านะครับในแมปพื้นฐานนะครับว่า1 AGI ได้เท่าไหร่ Strength 1ได้ HP เท่าไหร่ได้ ระยะมองเห็น creep หรือว่า XP ต่างๆ อะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ ไปกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็เปิด ไอตัวเก่าขึ้นมาเนี่ยแหละ แมปเดิมของเรานะครับ แล้วผมจะลบไอ้พวกอันนี้ออกไปก่อนนะครับ มันลายตาซะเหลือเกิน ไว้แค่นี้นะครับ มาที่ การ modify tileset หรือว่าการตั้งจะอยู่ในแถบนี้หมดเลยนะครับ อย่างเช่น modify tileset นะครับ แล้วเราติ๊กตรง custom tileset นะครับ คือ tileset ที่เราเลือกมาเริ่มต้นเนี่ย มันยังไม่พอนะครับ เราแบบเอยอันนี้อันไม่ได้ใช้ เราก็ remove มันออกไปนะครับ แล้วก็ไปเอา tileset อีกอันเข้ามาได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถ้ามันยังเหลือตรงนี้เราก็ยังใช้ได้นะครับ ส่วนเราจะ import อะไรเข้ามาเนี่ย import ได้หมดนะครับ แล้วก็มาตั้ง path ให้มันทับกันกับอันนี้ มันก็จะเป็นไฟล์ที่เรา import มานะครับ พอเราโอเคไป มันก็ จะเอามาใช้ในแมปของเราได้นะครับ นี่ตรงนี้ นี่ได้ละ อ่ะ แล้วก็มาที่ Gameplay Constant นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกไปที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาดูว่าในแมปหนึ่งที่เราต้องใช้เนี่ย เราต้องตั้งค่าให้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อจะให้มันโอเคนะครับ Ally Trading ก็คือแชร์เงินให้เพื่อนนะครับ คลิกครั้งหนึ่งขึ้น 200 คลิกครั้งหนึ่งขึ้น 100 ผมจะไม่ให้แชร์เงินให้กันนะครับ ในแมปนี้นะครับ แล้วก็ ที่เราต้องตั้งอีกก็คือ ตัวนี้ Armor Reduction Multiple นะครับ คืออะไร คือสมมติว่า เกราะหนึ่ง มันก็จะกัน damage ได้ 6% 50%อะไรเงี้ยครับ 20 18 เกราะกันได้ 50%อะไรเงี้ย ยิ่งตัวนี้เยอะนะครับ ถ้าสมมติผมเอาตรงนี้เป็น 10เงี้ยครับ ก็คือ เกราะ 1 หน่วยเนี่ยจะกัน damage ได้เยอะมากๆเลยครับ แต่ ถ้าเราเอาแบบ 0.01 เลยนะครับ ต่อให้แบบ เกราะ 100 นะครับ มันก็อาจจะกัน damage ได้แค่ 30-40%นะครับ ผมจะใช้เท่า กับ .a นะครับ .a มันจะใช้ประมาณ 0.05 หรือ 0.04 นะครับ ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าประมาณนี้แหละ Chance to meet เวลาที่มันตี ขึ้นเขาขึ้นโนนนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในการติดมิดนะครับ ก็ 25%นะครับ ก็เอาคงไว้งั้นแหละ ที่สำคัญนะครับ ต้องมาปรับตรงนี้นะครับ Decay Bone Time เนี่ย bone เนี่ย ก็คือระยะเวลาที่ unit 1ตัวมันตายแล้วกระดูกมันจะอยู่นะครับ ก็คือ พูดง่ายๆคือเมื่อ unit ตัวหนึ่งมันตายเนี่ย map มันก็ยังไม่ได้ลบ unit ตัวนั้นออกไปนะครับ ต้องใช้เวลา 88 วินาทีมันถึงจะลบออก และมันจะไปเกิดปัญหาตรง เวลาที่เราทำ map ตีกันแบบ creep เยอะๆครับ อย่าง TD หรือว่า map Angel เงี้ยครับ ที่ creep มันจะเยอะมากๆ ซึ่งมันจะหน่วงใน map เล่นไปเรื่อยๆ แล้วมันจะกระตุกนะครับ ให้เราปรับให้พอดีนะครับว่าเราจำเป็นต้องใช้ไหมศพเนี่ยถ้าไม่ใช้ผมก็แนะนำให้ 10 วิก็พอครับพอให้เห็นแอนิเมชันมันตายแล้วก็ให้มันหายไปเลยนะครับ ไม่ต้องเหลือไว้ในเครื่องนะครับ แล้วก็follow rank ก็คือคลิกแล้วก็เดินตามนะครับ food limit นะครับ ตั้งตรงนี้นะครับ ได้ 100 นะครับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะได้ใช้ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ attack bonus per primary ก็คือสมมติว่าสาย strength นะครับ1 strength ก็จะได้ damage 1นะครับ ถ้าเราอยากให้มันได้ 2 ก็ 2 นะครับ attack speed ต่อ AGI นะครับ ถ้าเป็น .a มันจะได้ 1%นะครับ ก็คือ 0.01 นั่นเอง Defense before AGI bonus หมายความว่าเกราะเริ่มต้นมันจะถูกลบไป 2 นะครับ ก่อนที่จะบวกรวมกับนี่1 AGI ได้ 3 เกราะนะครับ ผมจะเอา0.25 ก็คือถ้าเป็น .a มันจะเป็น 7 AGI ได้ 1 เกราะนะครับ 7 AGI ได้ 1 เกราะก็คือ 0.15 นะครับ เลือด regen นะครับ ต่อ 1 strength อันนี้ mana regen อันนี้ mana นะครับ ถ้าเป็น .a ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ปรับมาเท่า .a แล้วกัน จะได้ดูง่ายๆนะครับ เลเวลสูงสุดของฮีโร่นะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ เป็นหมื่นก็ได้นะครับ ป้อมตี creep ตายได้ EXP ไหมก็ให้ได้ EXP นะครับ Global Dispersion ที่อะไรนะ EXP เนี่ย ก็คือได้ EXP ทั้ง map เราจะเอาออกนะครับ Creep gain นะครับ บางคนทำ map มาแล้วตี creep แล้ว EXP ฮีโร่ไม่ขึ้นนะครับฮีโร่ไปตันที่เลเวล5แล้ว EXP มันก็ไม่ขึ้น เพราะว่า map มันตั้งไว้แบบนี้ครับเลเวล1ได้ EXP จาก creep ป่าเนี่ย 80 70 60 50 พอมาถึงเลเวล5เนี่ย จะไม่ได้ EXP จาก creep ป่าเลยนะครับ ผมแนะนำให้ลบออกให้หมด แล้วก็ตั้งเป็น 100 เลยครับ ให้มันได้เท่าๆกันไปตลอดเลยนะครับ แล้วเราเลื่อนมานะครับ Move speed โบนัสสูงสุด ก็เอา 522 นะครับ เพราะว่าโปรแกรมมันสูงสุดที่ 522 นะครับ ต่ำสุดก็ 1 นะครับ เวลาโดน slow มันจะ ถ้าเราเอา 150 คือไม่ว่าเราจะโดน slow แบบ 99% มันก็จะยังวิ่งได้ 150 เป็นอย่างต่ำนะครับ ผมเอา 1 เลยนะครับ โอเค หมดแหละนะครับ พื้นฐานของการเซตตรงนี้ก็มีเท่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใน EP หน้านะครับ จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับผม บ๊ายบาย